ขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้ความกรุณาแวะเข้ามาชมคลิปในช่องของวันใหม่สตูดิโอนะคะ วันนี้วันใหม่สตูดิโอกำลังเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่อันสงบเงียบ จะเห็นได้ว่าระยะทางการเดินทางนั้นไกลพอสมควรนะคะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่วันใหม่สตูดิโอตัดต่อมาเป็นบางช่วงของการเดินทางเท่านั้นนะคะ ในคลิปอาจจะเป็นคลิปการเดินทางที่ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าวันใหม่สตูดิโอขับรถเองแล้วก็ถ่ายทำเองนะคะ ซึ่งมือหนึ่งก็จะจับพวงมาลัยมือหนึ่งจะจับกล้องไว้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมพยายามติดตามชมคลิปให้จบด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหน คลิปนี้วันใหม่สตูดิโอจะเรียนเชิญท่านผู้ชมตามวันใหม่มาที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่มีสวนป่าจำนวนมากพอสมควร ซึ่งการถ่ายทำวันนี้อาจจะเป็นการถ่ายทำที่ <coughs> ยุ่งยากสักหน่อยเนื่องจากว่าเป็นการเดินทางที่ระยะไกลแล้วก็การเดินทางอาจจะเข้าไปไม่ถึงบริเวณป่าที่วันใหม่ต้องการจะพาท่านผู้ชมไปชมต้นไม้ป่าไม้แต่ละชนิดซึ่งอยู่บริเวณชายเขานะคะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันใหม่จะนำรถเข้าไปจอดบริเวณวัดแล้วก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปเพื่อทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านตามมาด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่วันใหม่สตูดิโอจะนำพาท่านผู้ชมมาขอพรเกี่ยวกับต้นไม้ซึ่งเป็นคลิปที่เป็น EP 2 ที่จะกล่าวถึงตัวเลขที่ปรากฏบริเวณต้นไม้ แต่ว่าในคลิปนี้จะมีต้นไม้หลากหลายชนิด อาทิเช่น ต้นโพ ต้นตะเคียน แล้วก็ต้นมะค่า เป็นต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณวัด ซึ่งอยู่ในเขตของชายเขา แล้วก็อยู่ในเขตของแดนสุขาวดีนะคะ คำว่าแดนสุขาวดีก็คือแดนที่สงบเงียบ แดนที่ไว้สำหรับการพักกายพักใจ ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งหลังจากที่คนเราได้สิ้นลมแล้วก็จะ ทำการนำร่างมา บรรจุไว้บริเวณป่าช้าแห่งนี้นะคะ แดนสุขาวดีเป็นแดนที่สงบเงียบร่มเย็นจะสังเกตเห็นว่าในคลิปนี้มีต้นไม้ใบหญ้ามีสวน มี พืชผักต่างๆที่ทาง หลวงพ่อท่านได้ปลูกไว้ วันนี้วันใหม่สตูดิโอได้ กราบขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสและก็คุณแม่ชี้ที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ แล้วก็จึงได้เข้ามาทำการถ่ายทำซึ่งเป็นการติดต่อมาระยะหนึ่งแล้วก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะคะ ไม่ใช่ว่าวันใหม่จะทำการเข้ามาโดยผีผามนั้นวันใหม่ไม่ทำเช่นนั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ บริเวณแดนสุขาวดีแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ สงบเงียบมาก ทุกคนกำลังนอนหลับสบายใน ดินแดนแห่งนี้ วันใหม่เกรงใจท่านที่กำลังหลับสบาย จึงจะพยายามไม่ รบกวนทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะทำการถ่ายทำ พยายามจะไม่ให้สัญลักษณ์อะไรต่างๆติดไปในคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชม ดูเพียง ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็น้ำภูเขาบริเวณแห่งนี้เท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้มีจุดประสงค์ก็คือจะพาท่านผู้ชมเข้ามาศึกษาดูต้นไม้ ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ที่ทางวัดได้อนุรักษ์เข้าไว้นะคะ ในคลิปนี้จะมีต้นไม้หลากหลายชนิด แต่ว่าวันใหม่คงจะไม่สามารถที่จะทำการถ่ายทำได้ครบทุกชนิดนะคะ เนื่องจากเป็นการเสี่ยงพอสมควรที่วันใหม่เข้ามาบริเวณป่าแห่งนี้ บางทีจะพบว่ามี งูซึ่งเป็นงูที่ขนาดใหญ่ซึ่งวันใหม่เกรงใจคุณงูนะคะ เดี๋ยวคุณงูจะมากินวันใหม่ไป วันใหม่คงไม่มีโอกาสที่จะให้ใครช่วยวันใหม่ได้ ก็คงจะร้องแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยวันใหม่แล้ว วันใหม่ก็คงจะต้องไปเป็นอาหารของคุณงูนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะก็จะทำการถ่ายทำได้เฉพาะในส่วนที่ทำการถ่ายทำได้เท่านั้น การที่ว่าจะเดินเข้าไปในบริเวณที่ลึกกว่านี้ บริเวณป่าที่ลึกลับกว่านี้ก็คงไม่สามารถเดินเข้าไปได้ เพราะว่าวันใหม่เดินทางมาคนเดียวนะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงพอสมควรนะคะ ท่านผู้ชมคะ การถ่ายทำวันนี้นับว่าเป็นการถ่ายทำที่ก็เสี่ยงพอสมควร แล้วก็ต้องมีความกล้าที่จะเข้ามาทำการถ่ายทำ เพราะว่าบริเวณที่วันใหม่เข้ามานั้น จะสังเกตเห็นว่าด้านหนึ่งเป็นน้ำ ด้านหนึ่งเป็นภูเขา ด้านหนึ่งก็เป็นป่า ซึ่งเราก็อาจจะขาดความรู้ความเข้าใจในการเดินป่า หากว่ามีการเดินเข้าไปลึกกว่านี้ ก็เกรงว่าจะหลงเสียก่อนแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ ก็จะทำการถ่ายทำได้เฉพาะในส่วนที่สามารถถ่ายทำได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ในป่าแห่งนี้วันใหม่จะเลือกต้นไม้ที่น่าจะมีอายุพอสมควรในวัดแห่งนี้จะมีประวัติของต้นไม้ แล้วต้นไม้นี้จะอยู่ใกล้บริเวณศาลปู่ตาที่คนเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเป็นมงคล ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วต้องพกพาแป้งจำนวนใดจำนวนหนึ่ง รวมทั้งน้ำหอมดอกไม้ใบหญ้าดอกไม้ใบตอง เครื่องบูชาต่างๆ มาให้ครบ แต่เท่าที่วันใหม่ได้ทำการศึกษาก่อนที่จะเข้ามานี้ เราก็จะสามารถทำได้เบื้องต้นก็คือการขอขมาอภัยท่านพระภูมิเจ้าที่ โอ้ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้รวมทั้งขอกราบขมาอภัยขออนุญาตท่านทุกท่านที่นอนหลับสบายสงบอยู่ในแดนสุขาวดีแห่งนี้ เพื่อทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ประสบผลสำเร็จ ขอขมาอภัย ขออนุญาต ท่านเทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาต้นไม้ ในสมัยโบราณเราก็จะเชื่อว่าบริเวณต้นไม้จะมีเทวดารักษาอยู่นะคะ ในสมัยก่อนจะมีการสวด ซึ่งบทสวดที่เขาจะใช้ในการขอโชคขอรางวัล ก็คือให้ท่านผู้ชมตั้งนะโม3จบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะจะภะกะสะอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหัง สัมปติฉามิ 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 สาธุ สาธุ สาธุค่ะ คลิปนี้ ช่องวันใหม่สตูดิโอขอกราบเรียนอนุญาตท่านพระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษาต้นไม้ ผีบ้านผีเรือน ผีป่าผีเขา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า พระแม่คงคา พระแม่ธรณี องค์เจ้าพ่อ องค์เจ้าแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณผู้สงบเงียบอยู่บริเวณแดนสุขาวดีแห่งนี้ขออนุญาตท่านทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อ นำโชคนำลาภไปสู่ FC ไปสู่ ทุกผู้ทุกนามที่เข้าชมคลิปวิดีโอนี้ ขอพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์วิญญาณทุกดวงวิญญาณโปรดอนุญาต เบิกโชค เบิกลาภ เบิกเงินเบิกทอง ขอให้ ได้ตัวเลข ที่ชัดเจน ขอให้เป็นโชค เป็นรางวัลนำไปสู่ความร่ำรวยนำไปสู่ความสมหวังในเรื่องของเงินทองโชคลาภ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ จงมีโชค จงมีลาภ จงประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้จงเห็นตัวเลข ที่นำไปสู่โชค สู่รางวัล สู่ความร่ำรวย สู่การเปลี่ยนแปลงฐานะ ที่ไม่ดีไปสู่ที่ดี สู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่ดีไปสู่ที่ดี ไปสู่ จาก สิ่งที่มืดมนจงไปสู่ที่สว่าง พบหนทางสว่าง ไสวในปลายอุโมงค์ณบัดนี้เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ท่านผู้ชมคะหากมันว่าท่านผู้ชมจะ นำตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นไป เสี่ยงโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม กรุณาเพ่งดูต้นไม้ที่วันใหม่สตูดิโอ จะทำการ ส่อง ให้ท่านผู้ชมได้ดูทีละต้นทีละต้นนะคะ ต้นไม้บางชนิด มีรูปร่างแปลกตาเนื่องจากว่า อาจจะเป็นอายุ ของต้นไม้ ตามหลักวิทยาศาสตร์จะพบว่าต้นไม้ที่ เจริญเติบโต ที่มีอายุมาก ก็จะมีลักษณะเปลือกไม้ที่แก่ กว่าต้นไม้ที่ อายุน้อยกว่า การดูอายุต้นไม้ก็คือจะต้องดูที่วงปีของต้นไม้ ก็วงปีจะดูบริเวณ ต้นของต้นไม้ที่ฝานออกมา ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นอกจากคาถาขอต้นไม้ คาถาขอหวยจากต้นไม้แล้ว ก็จะมีแนวทางอื่นๆ บางตำรา จะมีการเตรียมเครื่องบูชาต่างๆ อย่างเช่น มีของหวาน มีผลไม้ มีของหอม มีดอกไม้ต่างๆ ที่เทวดาถูกใจ มาวาง บนบานไว้ด้วย ค่ะท่านผู้ชมคะก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นประการใดนั้นเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมมีความเชื่อก็สามารถนำ ความคิดนี้ไปใช้ได้ ซึ่งเป็นในเรื่องของความเชื่อ ในเรื่องของไสยศาสตร์ ซึ่งมีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนำเครื่องบูชาไป วางไว้บริเวณหน้าต้นไม้ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็วางขันธูป9ดอก เอาธูปมา5ดอกนะคะ แล้วก็ สวดคาถาบูชา ตามที่วันใหม่สตูดิโอได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ก็ขอ เลือกต้นไม้มงคลที่ เหมาะสม ตามที่เห็นควรที่มีอยู่ในป่าแห่งนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมี ต้นไม้ที่สามารถเลือกได้ก็สามารถเลือกได้บริเวณบ้านเรือนของท่านผู้ชมก็ได้นะคะ ต้นไม้ที่แนะนำน่าจะเป็นต้นไม้มงคลฮวงจุ้ยดีที่หาได้ทั่วๆไปอาทิเช่นต้นมะยม ต้นโป๊ยเซียน ต้นไผ่ ต้นสน ซึ่งอาจจะหาได้ตามบ้านที่ปลูก นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ในความเชื่อ การขูดเปลือกหรือผิวต้นไม้เพื่อขอหวยเป็นเรื่องเก่าแก่มาก ก็เป็นความเชื่อที่มีกัน เป็นเวลาเป็นร้อยปีมาแล้วจนถึงวันนี้ การขูดต้นไม้เพื่อหวังตัวเลขก็ยังดำเนินการต่อไปในสังคมไทยเรา มาดูกันที่ว่าในหลักวิทยาศาสตร์เขามีมุมมองว่าอย่างไร สมัยที่ยังหาต้นไม้ง่ายนั้น ต้นไม้ที่ผู้คนนิยมปลูก แล้วก็ไปขูดกันก็คือต้นตะเคียนนะคะ แต่สมัยนี้ต้นตะเคียนเป็นต้นไม้อนุรักษ์ ที่อยู่ในป่าสงวนเป็นส่วนใหญ่ซึ่ง ไม่สามารถเข้าไป ล่วงเกินได้บริเวณนั้น แต่จะมีบางที่ที่ อยู่ใน วัดที่เขาได้ปลูกไว้ แต่ว่าต้นไม้ชนิดนี้จะไม่นิยมนำมาปลูกที่บ้านนะคะ เพราะว่าในตำนานก็เชื่อว่ามีเทพยดาหรือมีผีสางนางไม้สิงสถิตอยู่ ดังนั้นจึงไม่นิยมนำไปปลูกที่บ้านนะคะ ลักษณะเด่นของไม้ในวงของไม้ตะเคียน ก็ จะมีลักษณะ ท่อน้ำยางอยู่ภายในเนื้อไม้มาก เมื่อมีใครเข้าไปขูด เข้าน้ำยางที่อยู่ภายในอาจจะซึมหรือไหลออกมาทำปฏิกิริยากับอากาศซึ่งอยู่ภายนอกทำให้เกิดเป็นร่องรอยสีเข้มหรือสีดำขึ้นมาได้ ซึ่งจะประกอบกับ การที่เราขูดขีด ในบางครั้งก็อาจจะไปลากเส้นเป็นตัวเลขขึ้นมาโดยบังเอิญด้วย ซึ่งทำให้เกิดการมองเห็นร่องรอยเหล่านี้อย่างมีความหวัง แล้วก็ประกอบกับการสร้างจินตนาการของคนเราก็อาจจะเป็นตัวเลขขึ้นมาได้นะคะ ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ค่ะ ซึ่งการที่ การขูดขีดต้นไม้อาจจะเกิดเป็นตัวเลขอะไรขึ้นมาจริงๆ ก็ได้หรือไม่ได้ ถึงอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลในที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้วันใหม่ก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่พิจารณาดูต้นไม้นี้แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ขอให้ท่านผู้ชมเพ่งพิจารณาต้นไม้แต่ละชนิดที่วันใหม่สตูดิโอได้ส่องให้กับท่านผู้ชมแล้วมองเห็นเป็นตัวเลข หลากหลายชนิด ท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขใดบ้างคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมกรุณาจดบันทึกไว้นะคะ วันใหม่จะวนคลิปวิดีโอให้กับท่านผู้ชมดูหลายๆรอบดูเปรียบเทียบแล้วค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับตัวเลข ช่วยคิดพิจารณาแล้วก็เห็น ว่าสมควรนำไปเสี่ยงโชคก็สามารถนำไป ใช้ เสี่ยงโชคได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีโชคมีลาภมีสุข มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้กับช่องวันใหม่สตูดิโอด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะแถมนิดนะคะ บริเวณท้ายคลิปจะมีตัวเลขที่แอดมินได้มองเห็นในสถานที่จริง ซึ่งบางทีอาจจะเป็นตัวเลขที่ ท่านผู้ชมหลายๆท่านมองเห็นเหมือนแอดมินหรือจะแตกต่างกันไป ก็ขอฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้คิดพิจารณาอาจจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมก็ได้นะคะ ดูแล้วกรุณาใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ